สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องใบข้าวพระบ้านนะคะพี่ๆค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 105 นะคะพี่ๆ EP ที่ 105 นะ วันนี้น้องขออนุญาตเปิดราคารายการแรกรายการละ 600 บาท รายการที่ 2 รายการละ 400 บาท รายการต่อไปรายการละ 250 บาทนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆเบอร์โทร 0802418124 นะคะ โทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หากพี่ๆอยากขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์เบอร์นี้หาน้องได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อๆไปของน้องนะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 1 นะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆขามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมให้พี่ๆเห็นรายละเอียดได้ชัดนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ 1 นะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปี 2517 นะคะพี่ๆขาเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ 1 นะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ถ้าพี่ๆชอบสนใจสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรด่วนหาน้องได้เลยนะคะ อยากขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องได้เลยนะ มาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะ พี่ๆขาสวยๆเลยนะ รายการนี้รายการที่ 1 รายการละ 600 นะคะ พี่ๆขารายการที่ 1 รายการละ 600 นะ ไปกันต่อที่รายการที่ 2 กันเลยนะคะ พี่ๆขา รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูแป๊บหนึ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆขารายการนี้รายการที่ 2 นะคะ พี่ๆรายการที่ 2 นะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆขามาพร้อมกล่องเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 รายการละ 400 นะคะ พี่ๆขารายการละ 400 นะเหรียญหลวงพ่อกวยปี 2508 นะคะ พี่ๆขาถ้าน้องพูดผิดประการใดน้องขออภัยนะ ปี 250 04 หรือ 08 นี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ น่าจะ 04 นะ ปี 2504 นะคะพี่ๆค่ะ น้องขออภัยที่พูดผิดนะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 นะคะพี่ๆรายการที่ 2 นะ ไปกันต่อที่รายการที่ 3 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 3 เป็นต้นไปรายการละ 250 นะคะพี่ๆค่ะ น้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆรายการที่3นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะรายการนี้รายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3นะคะไปกันต่อที่รายการที่4กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่4นะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญพระธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเลี่ยมกรอบกันนะมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่4นะคะไปกันต่อที่รายการที่5กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่5นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้รายการที่5นะคะพี่ๆรายการที่5นะ ต่อกันที่รายการที่6กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่6นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่6นะคะพี่ๆรายการที่6นะต่อกันที่รายการที่7กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่7นะคะพระนางพญานะคะพี่ๆค่ะพระนางพญานะรายการนี้รายการที่7นะคะ ต่อกันที่รายการที่8กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแหวนนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อแหวนนะรายการนี้รายการที่8นะคะพี่ๆรายการที่8นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่9กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่9นะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะรูปหล่อหลวงปู่สุขนะรายการนี้รายการที่9นะคะพี่ๆรายการที่9นะคะ ต่อกันที่รายการที่10กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่10นะคะเป็นพญาครุฑนะคะพี่ๆค่ะพญาครุฑนะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะน้องไม่มั่นใจจริงๆนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่10นะคะพี่ๆรายการที่10นะ ต่อกันที่รายการที่11กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่11กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่11นะคะเป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆค่ะพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะเลี่ยมกรอบกันนะมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่11นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 12 กันเลยนะคะพี่ๆคะรายการที่ 12 นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆคะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะรายการนี้รายการที่ 12 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 12 นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมปี 2518 นะคะพี่ๆค่ะปี 2518 นะรายการนี้รายการที่ 12 นะคะต่อกันที่รายการที่ 13 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 13 นะคะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะมาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 13 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 14 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 14 นะคะเป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆค่ะพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 14 นะคะต่อกันที่รายการที่ 15 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 15 นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 15 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 15 นะคะเหรียญเจ้าคุณนอนะคะพี่ๆค่ะเหรียญเจ้าคุณนอนะรายการนี้รายการที่ 15 นะคะพี่ๆรายการที่ 15 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 16 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 16 นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองมานะมาพร้อมกรอบเลเซอร์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบน้ำมาแบบนี้เลยนะรายการนี้รายการที่ 16 นะคะพี่ๆรายการที่ 16 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 17 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 17 นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินนะ วัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะปี 2506 นะคะพี่ๆค่ะปี 2506 นะรายการนี้รายการที่ 17 นะคะพี่ๆรายการที่ 17 นะคะต่อกันที่รายการที่ 18 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 18 นะคะเป็นพระปิดตานะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะน้องไม่มั่นใจจริงๆนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 18 นะคะต่อกันที่รายการที่ 19 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 19 นะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเลี่ยมกรอบ3เหรียญแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะรายการนี้รายการที่ 19 นะคะพี่ๆรายการที่ 19 นะคะต่อกันที่รายการที่ 20 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่ๆคะเหรียญพระอาจารย์มั่นนะ รายการนี้รายการที่ 20 นะคะพี่ๆรายการที่ 20 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 21 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 21 นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 21 นะคะพี่ๆรายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆคะหลวงพ่อปานนะมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะรายการนี้รายการที่ 21 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 22 กันเลยนะคะพี่ๆคะรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆคะรายการนี้รายการที่ 12 นะคะ 22 นะคะพี่ๆค่ะน้องขออภัยนะ รายการนี้รายการที่ 22 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 23 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ 23 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 24 กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อโสธรปี 2460 นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 24 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 25 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆค่ะพระกิ่งหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 25 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 26 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะพระพุทธชินราชนะ รายการนี้รายการที่ 26 นะคะพี่ๆรายการที่ 26 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 27 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 27 นะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อลิ้วนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อลิ้วนะ เหรียญหลวงพ่อลิ้วหรือเปล่าคะพี่ๆขาน้องขออภัยนะ ถ้าน้องพูดผิดประการใดน้องขออภัยนะคะพี่ๆคะรายการนี้รายการที่ 27 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 28 กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ 28 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะพี่ๆคะเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะ ปี 2518 นะคะพี่ๆค่ะปี 2518 นะ รายการนี้รายการที่ 28 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 29 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อผางนะรายการนี้รายการที่ 29 นะคะพี่ๆรายการที่ 29 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 30 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะรายการนี้รายการที่ 30 นะคะต่อกันที่รายการที่ 31 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 31 นะคะพี่ๆพระสังกระจายนะคะพี่ๆค่ะพระสังกระจายนะรายการนี้รายการที่ 31 นะคะพี่ๆรายการที่ 31 นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 32 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 32 นะคะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเงินนะรายการนี้รายการที่ 32 นะคะ ถ้าพี่ๆชอบสนใจสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรด่วนหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะอยากขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 32 นะคะพี่ๆรายการที่ 32 นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ 33 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 33 นะคะต่อกันที่รายการที่ 34 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 34 นะคะเป็น รายการที่ 34 เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 35 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 35 นะคะต่อกันที่รายการที่ 36 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 36 นะคะพระนางพญานะคะพี่ๆค่ะพระนางพญานะรายการนี้รายการที่ 36 นะคะพี่ๆรายการที่ 36 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 37 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 37 นะคะเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญครบ 8 รอบนาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ 37นะคะพี่ๆรายการที่37นะต่อกันที่รายการที่38กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่38นะคะ รายการที่38นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่38นะคะ ต่อกันที่รายการที่39นะคะพี่ๆค่ะรายการที่39นะคะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะปี2507นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่39นะคะพี่ๆค่ะรายการที่39นะคะ ต่อกันที่รายการที่40กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่40นะคะพี่ๆค่ะรายการที่40นะคะพระกุพระขุนแผนนะคะพี่ๆค่ะพระกุพระขุนแผนนะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่40นะคะพี่ๆรายการที่40นะ ต่อกันที่รายการที่41กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่41นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่41นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่42กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่42นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่42นะคะพี่ๆรายการที่42นะ ต่อกันที่รายการที่43กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่43นะคะ รายการที่43นะคะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้รายการที่43นะคะพี่ๆรายการที่43นะคะ ต่อกันที่รายการที่44กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่44นะคะพี่ๆค่ะรายการที่44นะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมวัดนวลนรดิศหรือเปล่าคะพี่ๆค่ะน้องพูดผิดประการใดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่44นะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะปี2473นะคะพี่ๆค่ะปี2473นะรายการนี้รายการที่44นะคะไปกันต่อที่รายการที่45กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่45นะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่45นะคะ ต่อกันที่รายการที่46กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อคงมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเหรียญหน้ากากทองหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะรายการนี้รายการที่ 46 นะคะพี่ๆขารายการที่ 46 นะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ 46 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 47 กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ 47 นะคะเหรียญพระอาจารย์มั่นนะเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะพี่ๆขาน้องขออภัยนะเหรียญพระอาจารย์ชอบนะรายการนี้รายการที่ 47 นะคะพี่ๆรายการที่ 47 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 48 กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 48 นะคะเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะข้างหลังหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ 48 นะคะพี่ๆรายการที่ 48 นะต่อกันที่รายการที่ 49 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 49 นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 นะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ 49 นะคะพี่ๆรายการที่ 49 นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 50 กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ 50 นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ 50 นะคะพี่ๆรายการที่ 50 นะคะ วันนี้น้องมีทั้งหมด 50 รายการนะคะพี่ๆขารายการที่ 1 รายการละ 600 บาทนะคะพี่ๆขารายการที่ 2 รายการละ 400 บาทนะคะพี่ๆและรายการต่อไปรายการละ 250 บาทนะคะพี่ๆขาน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆขา EP นี้เป็น EP ที่ 105 นะคะพี่ๆ EP ที่ 105 นะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะพี่ๆขาวันนี้ใบข้าวพระบ้านสวัสดีค่ะ